BaNANA Review คลิปนี้ ขอนำเสนอ ASUS ROG Strix Scar 15 กับรหัส G543ZX HF058W Gaming Notebook สุดแรงขุมพลัง Intel 72 พร้อมการ์ดจอตัวท็อปสุดในยุคนี้ แต่จะดีและแรงแค่ไหนนั้นไปชมกันเลยครับ สำหรับสเปคของ ROG Strix Scar 15 ในปีนี้นะครับผมก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 รุ่นครับ โดยจะมีรุ่นเริ่มต้นเพียงแค่ 86,900 บาทเท่านั้นครับ และก็ตัวท็อปสุดที่เรามาทำการรีวิวในวันนี้ครับ มีราคาอยู่ที่ 114,900 บาท แต่สเปคจะเป็นยังไงมาดูกันครับ เริ่มด้วย CPU ครับ Intel Core i9 12900S ที่มีแกนประมวลผลสูงถึง 14 core 20 thread โอ้โห เยอะมากครับ โดยจะมีความเร็วเริ่มต้นที่ 2.5 GHz ครับ และสามารถเร่งสปีดได้สูงถึง 5.0 GHz ด้วยกัน และแน่นอนครับ แรมจะต้องเป็นแรมแบบ DDR5 ครับผม ขนาดความจุ 32 GB bus 4,800 MHz ในส่วนของ Storage ครับ เป็น Storage รุ่นใหม่ล่าสุดเช่นเดียวกันแบบ NVMe SSD M.2 มาตรฐาน Gen 4 โดยจะมีความจุอยู่ที่1 TB และต้องบอกเลยนะครับว่าแรงมาก โดยมีความเร็วในการอ่านข้อมูลสูงสุดถึง 6,600 เมกะไบต์ต่อวินาที และตัวการ์ดจออันนี้น่าสนใจเช่นกันครับ เป็นการ์ดจอตัวท็อปสุดในยุคนี้ครับ กับ NVIDIA GeForce RTX 3080 Ti ที่ให้ Memory สูงถึง 16 GB GDDR6 ด้วยกันครับ แน่นอนครับ ประสิทธิภาพแบบนี้จะเป็นเกมแบบ Full HD 2K 4K ก็เล่นได้อย่างลื่นไหลไร้ปัญหาอย่างแน่นอนครับ และตัวเครื่องจะมาพร้อมกับ Microsoft Windows 11 อีกต่างหากครับ กับขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้ว Full HD ครับ ซึ่งมีค่า refresh rate ที่สูงในระดับ 300 Hz และสีนะครับ สามารถทำงานด้านกราฟิกได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนครับ ตามมาตรฐาน sRGB ถึง 100% และการรับประกันเครื่องนะครับ นานถึง 3 ปีแบบ On-Site Service พร้อม Perfect Warranty ครับ ประกันอุบัติเหตุให้อีก 1 ปีอีกด้วย หลังจากที่เราได้รู้จักกับสเปคของ ROG Strix Scar 15 ปี 2022 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาถึงดีไซน์บ้างที่ดูดุดันสวยงามหรูหราเป็นอย่างยิ่งเอาใจคอเกมเมอร์ ดีไซน์ต้องเด็ดอย่างแน่นอนกับขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้ว เป็นจอภาพแบบไร้ขอบ ให้เครื่องที่กระทัดรัดพกพาได้ง่ายอีกต่างหาก และก็สวยงามอลังการด้วยไฟ RGB ที่มีให้ถึง 4 ตำแหน่งด้วยกันครับ และควบคุมการแสดงผลตามโปรไฟล์ต่างๆ สามารถตั้งค่าได้ผ่าน Aura Sync ครับก็จะประกอบไปด้วยไฟ RGB แบบ per key บนคีย์บอร์ดครับ และก็มี light bar 2 ตำแหน่งครับ ด้านล่างของตัวเครื่องตรงบริเวณนี้ครับ และก็ใต้จอครับก็มี light bar อีกตำแหน่งหนึ่งครับ ด้านหลังของเครื่องก็โอ้โห สวยงามดุดันตามสไตล์ของ ROG ครับ โดยโลโก้ ROG ตรงนี้ครับ ก็ยังให้ไฟ RGB อีกด้วยสำหรับการดีไซน์ครับบริเวณด้านบนขวามือของคีย์บอร์ดนะครับแปลกแต่เท่มากครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับจะเป็นแบบโปร่งแสงสามารถมองเห็นภายในได้ด้วยครับ และตรงนี้ครับผมที่เราเห็นเป็นสีแดงๆแบบนี้ครับสามารถถอดออกได้ครับ มันคือ keystone ครับสามารถตั้งค่าการทำงานต่างๆ ได้ของตัวเครื่อง และเมื่อเสียบเข้าไปครับ เช่น ผมได้ตั้งค่าว่าเมื่อเสียบปุ๊บจะเป็นการระบายความร้อนแบบเทอร์โบครับและก็รันเกม PUBG ได้โดยอัตโนมัติแบบนี้ครับ และเจ้า Keystone ครับ สามารถตั้งค่าต่างๆ เพิ่มได้ เช่น สามารถสร้าง Shadow Drive ครับ เพื่อความเป็นส่วนตัวในการใช้งานปิดโฟลเดอร์หรือปิดไดรฟ์ต่างๆครับ เมื่อเราถอดเจ้า Keystone ออกจากตัวเครื่อง Shadow Drive หรือโฟลเดอร์นั้นๆครับ จะไม่สามารถเข้าไปใช้งานได้ และสำหรับคีย์บอร์ดครับ ออกแบบมาให้พิมพ์ได้อย่างแม่นยำลดอัตราการพิมพ์ผิดเพื่อการเล่นเกมที่ยอดเยี่ยมครับ โดยปุ่มของตัว ROG Strix รุ่นนี้ครับจะมีขนาดใหญ่ แต่ไม่มีฟังก์ชัน Numeric Key ด้านขวามือแปลกมากเลยครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่า ASUS เขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Number Pad โดยเปลี่ยน Touchpad ให้เป็น Numeric Key ในการพิมพ์ตัวเลขได้อย่างง่ายดายง่ายๆ แบบนี้ครับ มาดูที่ฝาหลังกันบ้างครับ ของตัวเครื่อง ROG Strix Scar รุ่นนี้ ฝาหลังของเขานะครับ จะทำมาจากอลูมิเนียมให้ความแข็งแรงทนทาน และก็มีโลโก้อย่างที่บอกไป ROG ตรงนี้ด้วยครับ และก็มีลูกเล่นนิดนึงครับ จะมีลวดลายตัดมุมทะแยงมาแบบนี้ครับ ซึ่งจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับผมต่อมาที่ด้านท้ายของตัวเครื่องก็จะมี Armor Cap ที่สามารถถอดออกเปลี่ยนได้แบบนี้ครับ และทาง ASUS เองครับจะมี Armor Cap ให้ด้วยกัน 3 ตัวด้วยกันครับ ก็จะมีสี Silver ใสและสีออกเทาๆนะครับ มาที่ระบบระบายความร้อนของ ASUS ROG Strix Scar กันบ้างครับ บอกได้เลยว่าเป็นระบบระบายความร้อนที่ดีมากๆ โดยจะมีช่องระบายความร้อนให้ถึง 4 ช่องครับ จะมีชื่อว่า Intelligent Cooling System ที่ระบายความร้อนดีมาก ดัน clock speed ของ CPU และการ์ดจอทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานนั้นออกมาได้อย่างเต็มที่ และเพิ่มกับ Liquid Metal ซิลิโคนโลหะเหลวที่ช่วยในการดูดซับความร้อนจากชิป CPU และการ์ดจอออกมาได้อย่างรวดเร็ว ที่ช่วยลดอุณหภูมิ CPU และการ์ดจอให้ไม่สูงมาก จึงการันตีได้เลยครับว่า ASUS ROG Strix Scar ตัวท็อปรุ่นนี้ครับ ระบายความร้อนได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องกังวล มาที่พอร์ตการเชื่อมต่อของรุ่นนี้กันบ้างครับ เริ่มต้นจากพอร์ต AUX 3.5 มิลลิเมตรและก็มี USB Type A อีก 2 ช่อง ส่วนด้านหลังครับผมจะเริ่มจากตรงนี้เลยครับ พอร์ต DC adapter ครับ พอร์ต LAN HDMI USB Type C ครับที่เป็น Power Delivery ครับ ซึ่งรองรับการชาร์จแบบอะแดปเตอร์แบบ 100 วัตต์ด้วยนะครับ และสุดท้ายครับเป็น Type C with Thunderbolt ครับ ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และทำการชาร์จได้อีกด้วย มาถึงช่วงการทดสอบกันบ้างครับ เพื่อนๆรู้แล้วล่ะครับว่ามันแรงอย่างแน่นอนครับ แต่อยากให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับว่าแรงแค่ไหน เริ่มด้วยการทดสอบตัวแรกผ่านโปรแกรม Cinebench แบบ Multi Core นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า CPU Core i9 12900S นะครับ จะมี CPU แบบ 14 core 20 thread นะครับ เวลาการทำงานนะครับ จะทำงานทีละ 20 บล็อกนะครับ หมายความว่าจะประมวลผลทีละ 20 thread และการที่ CPU Core i9 มีจำนวนถึง 20 thread แบบนี้ จะทำให้การ render ได้อย่างรวดเร็วอย่างที่เห็นครับ ซึ่งโดยปกติแล้วในการ render ภาพของตัว Cinebench R23 ครับ จะใช้เวลาประมาณนาทีหนึ่ง ซึ่งตัวนี้ประมาณ 30 วินาทีก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นั่นถือว่าเร็วมาก มีประสิทธิภาพที่สูงกว่า CPU Desktop ในหลายๆรุ่นเลยด้วยซ้ำครับ ซึ่งทำให้ตัวนี้การันตีได้เลยว่าการ render หรือการทำงานด้านกราฟิกบอกได้ว่าแรงสมน้ำสมเนื้อที่คุณจ่ายอย่างแน่นอน และการทดสอบที่ 2 ครับ เป็นการทดสอบความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลของ Storage อย่าง NVMe SSD M.2 มาตรฐาน PCIe Gen 4 จะโอนถ่ายข้อมูลได้เร็วอย่างที่ผมบอกไว้หรือเปล่าครับ 6,600 เมกะไบต์ต่อวินาทีครับ แล้วโปรแกรมก็รันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยจะมีความเร็วในการอ่านที่ใกล้เคียงกับสเปคที่บอกครับ อยู่ที่ 6,535 เมกะไบต์ต่อวินาที และมีความเร็วในการบันทึกข้อมูลอยู่ที่ 4,300 กับ 5 เมกะไบต์ต่อวินาที ซึ่งเร็วมากและส่งผลต่อการเปิดปิดโปรแกรม หรือการเข้าเกมที่รวดเร็ว การตัดต่อวิดีโอนี่เมื่อใช้ footage ขนาดใหญ่นะครับ มีวิดีโอขนาดใหญ่ลากมาใส่โปรแกรมนะครับ ผมก็สามารถลากและ process ได้ทันที โดยที่ไม่ต้องรอในการโหลดข้อมูลเหมือนที่เราเคยเจออีกต่อไป และแน่นอนครับผม gaming โน้ตบุ๊กอย่าง ROG Strix Scar รุ่นนี้ครับ เราก็ต้องมาทดสอบการเล่นเกมกันบ้างครับ เป็น gaming โน้ตบุ๊กก็ต้องทดสอบการเล่นเกมนะครับ โดยวันนี้เราจะมีเกมมาทดสอบถึง 2 เกมครับ นั่นก็คือเกม God of War และ PUBG นั่นเองครับ โดยเราจะเริ่มจากเกมแรกครับ God of War ครับ ซึ่ง God of War ครับเป็นเกมตัวหนึ่งครับที่มีฟีเจอร์ NVIDIA DLSS นะครับผม ซึ่ง DLSS นะครับผมไม่ได้มีทุกเกมนะครับผมจะมีเป็นบางเกมครับ และ God of War ครับก็จะมีฟีเจอร์นี้ครับที่สามารถเปิดการใช้งานที่ทำให้ภาพมันชัดขึ้นและลื่นขึ้นนะครับ และสำหรับการตั้งค่าของเกมนะครับผมแน่นอนโน้ตบุ๊กแรงแบบนี้ปรับให้สุดครับ โดยการตั้งค่าของตัวกราฟิกของเกม เราจะปรับเป็นแบบ Ultra หรือสุดเลยนะครับ และก็สำหรับตัวรายละเอียดของกราฟิกนะครับ ตอนนี้ DLSS เราจะปิดก่อนครับ เพื่อทดสอบดูว่าตอนปิด DLSS เราจะได้ frame rate ที่เท่าไหร่นะครับ และสำหรับการทดสอบการเล่นเกม God of War นะครับ โดยเราปรับกราฟิกเป็นแบบ Ultra นะครับผมบนความละเอียดแบบ Full HD นะครับ ก็จะได้ frame rate ที่ประมาณ 82 เฟรมต่อวินาทีครับ อุณหภูมิ CPU จะอยู่ประมาณ 70-80 องศาครับ และการ์ดจอเองจะมีอุณหภูมิอยู่ประมาณ 76 องศาเท่านั้นครับ และทดสอบต่อไปครับ เราจะลองมาเปิดฟีเจอร์ DLSS ที่จะทำให้ภาพมันชัดขึ้นและลื่นขึ้นครับ โดย DLSS นะครับ เราจะปรับเป็นในระดับแบบ Performance นะครับ อ่ะหลังจากที่เราปรับ DLSS แล้วนะครับ frame rate จาก 70-80 เฟรมต่อวินาทีครับ เราจะได้ frame rate ที่สูงขึ้นครับในระดับ 80-90 และไปถึง 100 เฟรมต่อวินาทีครับในบางช่วงด้วยครับ และเวลาภาพที่มันชัดขึ้นและลื่นขึ้นแบบนี้ครับ เราก็จะควบคุมตัวละครได้อย่างแม่นยำและคล่องตัวขึ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าหากอยากได้ frame rate ที่สูงมากกว่านี้ครับ เราก็สามารถปรับให้กราฟิกมันลดลงมาครับ เพื่อได้ frame rate ที่มากขึ้น เราจะลองปรับระดับกราฟิกนะครับ ผมเป็นแบบ Original แล้วกันครับ frame rate จากประมาณ 100 เฟรมต่อวินาทีครับ ก็จะพุ่งขึ้นในระดับ 160 เฟรมต่อวินาทีครับ ซึ่งแน่นอนครับความลื่นไหลแบบนี้ก็จะทำให้การ control ที่ง่ายขึ้นนะครับ แลกกับการลดความสวยงามของภาพลงมานิดหน่อยครับ แต่ภาพก็ยังสวยอยู่ไม่แตกต่างกันมากครับ และอีกหนึ่งเกมครับ เป็นเกมแนว FPS ครับ หรือแนวยิงกันครับ อย่างเกม PUBG ครับ ที่เป็นเกมยอดนิยมครับ ซึ่งโดยปกติแล้วครับ การเล่นเกมไปด้วยและ stream เกมไปด้วยจะสร้างภาระหนักมากให้กับตัวเครื่อง โดยจะทำให้ frame rate ในการเล่นไปด้วย stream เกมไปด้วย drop ลงเยอะเป็นอย่างมาก และวันนี้ครับเราจะมา test ระหว่างการเล่นอย่างเดียวครับกับเล่นด้วย stream เกมด้วย จะมี frame rate ตกมากน้อยเพียงไหนครับ โดยการทดสอบของเรานะครับผมจะมีการปรับกราฟิกแบบ Ultra นะครับผมปรับสุดหมดทุกอย่างเลย และอยู่บนความละเอียดแบบ Full HD ครับ โดย frame rate ที่ได้ครับในการเล่นเพียงอย่างเดียวนะครับไม่ได้ stream นะครับจะอยู่ประมาณ 130 เฟรมถึง 150 เฟรมต่อวินาทีครับ ในส่วนของภาพนะครับผมตัวกราฟิกนั้นออกมาสวยเนียนและละเอียดมาก สมแล้วที่ว่าเป็น gaming โน้ตบุ๊กระดับ high-end ครับ โดยจะมีอุณหภูมิของตัวการ์ดจอนะครับอยู่ที่ 74 องศาครับ และก็ตัว CPU อยู่ที่ 69 องศาเท่านั้นครับ ก็ถือว่าคุมความร้อนได้ดีมากๆ เล่นเกมนี้ไร้อาการกระตุกอย่างแน่นอน และเมื่อเรามาทดสอบผ่านการเล่นเกม PUBG ไปด้วย stream ไปด้วยครับ โดยปกติแล้วเฟรมจะร่วงมากครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นในการเล่นไปด้วย stream เกมไปด้วยผ่านเกม PUBG นะครับในการปรับกราฟิกในระดับ Ultra ด้วยนะครับ น่าทึ่งมาก ๆ โดย frame rate นั้นยังคงอยู่ที่ 130 ถึง 150 เฟรมต่อวินาที ไม่ได้แตกต่างจากการเล่นเกมเพียงเดียวครับ ซึ่งมันทำให้ผมแปลกใจมากครับ และก็เซอร์ไพรส์สุด ๆ เลยครับ เพราะว่าปกติแล้วการเล่นเกมไปด้วย stream เกมไปด้วยนั้น frame rate จะลดลงเป็นอย่างมากครับ แต่ด้วยขุมพลังจาก Intel 72 ครับ ที่มีแกนประมวลผลถึง 14 core 24 thread พ่วงด้วยซอฟต์แวร์และเทคโนโลยีต่างๆ ที่มาพร้อมกับ Intel 72 ทำให้ประสิทธิภาพนั้นดึงออกมาได้อย่างเต็มที่ โดยทำให้ frame rate ไม่ร่วงแต่อย่างใด และสำหรับสตรีมเมอร์ครับหรือเกมเมอร์ก็ไม่ต้องกังวลกับ ROG Strix Scar ปี 2022 รุ่นนี้ครับ เพราะว่าเล่นเกมหรือ stream เกมได้อย่างยอดเยี่ยมครับ โดยไม่ต้องพึ่ง capture card หรือเครื่อง stream อีกตัวหนึ่งให้ยุ่งยากอีกต่อไป สรุปการใช้งานครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหา gaming โน้ตบุ๊กที่แรง และตอบโจทย์การเล่นเกมโดยเฉพาะเกมสาย FPS ที่ต้องการ frame rate ที่สูง จอภาพที่ตอบสนองในการเล่นเกมที่ยอดเยี่ยมครับ อย่าง 300 Hz แนะนำเป็น ROG Strix Scar 15 ปี 2022 รุ่นนี้ได้เลยครับ และเหมาะมาก ๆ ครับกับเกมเมอร์ในระดับ Pro Player ที่เล่นเกมจริง ๆ จัง ๆ ครับ และก็ใช้ในการแข่งขันได้ด้วยนะ และที่สำคัญครับผมยังเจาะกลุ่มผู้ใช้งานที่เป็น Content Creator ได้ครับ เนื่องจากว่าตัว CPU Intel Gen 12 นั้นตอบสนองในการ render ภาพได้อย่างรวดเร็ว โดยความแรงนั้นมีความแรงที่ไม่แพ้กับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะในระดับ Workstation เลยทีเดียว และถึงแม้ว่าเจ้า ROG Strix Scar รุ่นนี้จะแรงแค่ไหนครับ ก็จะมีข้อสังเกตเพียงเล็กน้อยครับ ที่เราต้องรู้กันครับ นั่นคือเรื่องของการชาร์จผ่านพอร์ต PD Charge ด้านหลังของตัวเครื่อง เมื่อเราใช้ Type C ที่เป็นกำลังวัตต์แบบ 100 วัตต์ในการชาร์จ อาจจะชาร์จไปด้วย และก็เล่นไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะการเล่นเกมนั้นไม่เหมาะสมครับ เพราะว่า CPU กับการ์ดจอเมื่อเราใช้งานหนักๆ เช่นการเล่นเกม ต้องการพลังงานที่เยอะมาก 100 วัตต์อาจจะไม่พอ ซึ่งอาจจะทำให้ตัวเครื่องนั้นมีประสิทธิภาพออกมาได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรสำหรับ ROG Strix Scar 15 รุ่นนี้ก็จะมีจำหน่ายด้วยกันอยู่ 2 รุ่นในปัจจุบันนี้ครับ นั่นก็คือตัวราคา 86,900 บาท ซึ่งถ้าพูดตรงๆนะครับ ราคา 86,900 บาทนั้นที่มาพร้อมกับ i9 Gen 12 RAM 16 GB กับการ์ดจอแยก RTX 3070 Ti นะครับ ก็เพียงพอต่อการเล่นเกมได้ทุกเกมในโลกนี้แล้วครับ และก็ลื่นมากๆ แต่ถ้าหากเพื่อนๆ อยากได้สุดๆ ไปเลย เรายังมี ROG Strix Scar ตัวท็อปสุดที่มีรหัสลงท้ายด้วย HF058W ครับ ในราคา 114,900 บาท ที่ได้ทั้ง CPU i9 Gen 12 RAM 32 GB และการ์ดจอแยกตัวท็อปสุดอย่าง RTX 3080 Ti ซึ่งแน่นอนครับ ประสิทธิภาพสูงแบบนี้ไม่ว่าจะทำงานด้านกราฟิกเล่นเกม ชิวๆจากราคาของเจ้า ROG Strix Scar จะเห็นได้ว่าราคาจะค่อนข้างสูงมากเมื่อเทียบกับ Gen 11 แล้วนะครับ แต่แน่นอนครับ ประสิทธิภาพผมมองว่าคุ้มมากครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับ Gen 11 แล้ว แรงแบบก้าวกระโดดอย่างชัดเจนมากครับ ไม่ว่าเป็นการเล่นเกมที่ดีขึ้นการ render ที่เร็วขึ้นเยอะอย่างแน่นอนครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและงบประมาณของเพื่อนๆครับว่าเราจะใช้ Intel Gen 12 ตัวใหม่ล่าสุดที่แรงหรือเปล่าหรือ Intel Gen 11 ก็เพียงพอ แต่ถ้าผมแนะนำนะครับ แนะนำใช้ Intel Gen 12 เพราะว่าจะได้เทคโนโลยีใหม่ ได้ความแรงที่สูงขึ้นแบบก้าวกระโดด และจัดเต็มรองรับการใช้งานในอนาคตได้ดีอีกด้วย และถ้าเพื่อนๆกำลังสนใจ ASUS ROG Strix Scar ทั้ง 2 รุ่นก็สามารถแวะชมและซื้อสินค้าได้ที่ BaNANA และ BaNANA Equip ทุกสาขา หรือสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้ผ่าน www.bnn.in.th และสำหรับคลิปหน้าจะเป็นสินค้าอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมที่ Facebook และ YouTube ของ BaNANA และ BaNANA Equip ด้วยนะครับสำหรับผมนายสนุกเกอร์ DIY Expert จะต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ